มาครับ สายกับแกล้มก็ต้องจัดแล้วครับ เมนูนี้ เราจะย่างไส้ตันนะครับ วันนี้เราจะใช้ซอสแบบญี่ปุ่นเลย เอาซอสลงไปก่อนครับ ก็รสดีครับ แล้วก็ซอสหอยขาดไม่ได้เลยครับ ของที่ออกมาจากหอย แล้วก็ชูรสครับ โรยน้ำตาลลงไป กระเทียมซอยยิกยิกยิก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ น้ำหมักของเรา ชโลมเข้าไปครับ ชโลมได้ที่แล้วครับ นี่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นำลงไปย่างในเตาอบลมร้อนเลยดีกว่าครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ หม้อทอดครับ พูดผิดครับ โรยซอสลงไป เอาเข้าหม้อทอดนะครับ ทีนี้ สุกมาก็ซอยยิกๆ เหมือนเดิม ก็แต่งเสิร์ฟจัดแจงลงจานครับ เตรียมพร้อมเสิร์ฟครับ กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ได้ครับ แต่เมนูนี้น่าจะเหมาะกับกับแกล้มครับ เสิร์ฟกับผักข้างเคียงแล้วก็น้ำจิ้มครับ แซ่บๆ อร่อยอย่าบอกใคร